Random fruit บาย ได้อะไรมาน่ะไม่งนอง
ผลกิโลหรือเปล่า
เออว่ะใช่กิโลมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่สายโลเกียด้วย
ไปตายเลยแล้วมันฟาร์มได้ปะเนี่ยขอให้ได้ผลดีๆด้วยเถิดไปครับลุยคลิกกด random ไปจังหวะนี้ฮึบ โอ้โห
ใช่ skill ยาเปล่าวะ
มันดูกระจอกจังวะ
มันมี skill ด้วยนะระวัง
อ่ะฮะ เฮ้
พี่ไหวพี่ไหว
ไอ้
พี่ไหว
มันมันชิวกันไปป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาต่อยมาต่อยต่อยหรออุ้ย skill อย่างแรงอ่ะ โอ้ยมามาสู้กันแบบรุ่นๆสู้กันแบบรุ่นๆเตะออกหนีเขามาว่ะเขามา step เขามานะเว้ยพี่บอกก่อน step เขามา ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วนะครับผมในเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับคอนเทนต์นะครับผมเปลี่ยนผลฟาร์มทุกๆห้าสิบเวล อี พี ที่หนึ่งครับผม แอบตบมือบ่อยจังเลยเราคลิปเนี้ยเออก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับน้องบีมด้วยซึ่งน้องบีมเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าผู้แนะนำละกันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการของ Blox Fruits นะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกผลปีศาจอะไรมากมายนะว่าผลไหนดีผลไหนไม่ดีนะครับใครน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยที่มีความรู้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่หมูได้นะครับว่าผลไหนเหมาะสำหรับการฟาร์มผลไหน พี วี พี นะครับแล้วก็รวมถึงสูตรการสุ่มผลนะครับผมเดี๋ยวพี่หมูเนี่ยจะเอาสูตรการสุ่มผลของทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ไว้เนี่ยมาสุ่มผลใน อี พี ถัดไปนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราอาจจะให้บีมเนี่ยเป็นคนสุ่มผลให้เราด้วยสักหนึ่งผลนะครับเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะสุ่มได้หนึ่งครั้งถูกไหมโดยที่ผมเนี่ยก็อาจจะให้น้องบีมเนี่ยเป็นคนสุ่มให้สำหรับผลแรกเลเวลหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็หลังจากเวลห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นของเราไปเรื่อยๆอ่ามาทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มนะครับอันดับแรกเลยนี่เปิดมาก่อนเลยครับผมสำหรับ shop ฮะเราจะซื้อคูณไปก่อนนะครับอืมจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราควรจะซื้อหกชั่วโมงไปเลยไหมน่าจะเอาหนึ่งวันไปเลยดีกว่านะครับเราซื้อหนึ่งวันไปเลยละกันเนาะ ปึ๊บ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับจัดมา คูณสองส่วนพวกดวงพวกดาบเนี่ยเราอาจจะไม่ซื้อนะครับสำหรับตัวโยรุนะครับเอ้ยอันนี้แอบ spoil เลยแอบ spoil นะครับเดี๋ยวพี่หมูเนี่ยจะมีช่วงใหม่เกิดขึ้นมาในอนาคตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าวงล้อมหาสนุกนะครับโดยที่ผมเนี่ยอาจจะสุ่มคนดูในคอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้ามาใน Discord เราเพื่อที่จะเล่นกิจกรรมแจกผลปีศาจแบบฟรีๆด้วยไม่ว่าจะเป็นผลโมจิผลมังกรผลแสงผลอะไรก็ช่างอะที่มันมีราคาแพงๆใน shop นะครับผมเนี่ยอาจจะมาแจกฟรีให้น้องๆก็ได้ในรายการแบบถัดๆไปอะเนาะอันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับป่าทุกคนเราเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเวลหนึ่งอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนอ่าปาบีมเราไปสุ่มผลปีศาจดีกว่าน้องชาย
โอเคพี่ไปเลยนะ
ก็เดี๋ยวเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะให้บีมเป็นคนสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับเฮ้ยบีมปกติแล้วเนี่ยไอวงการ Blox Fruits เนี่ยมันจะมีสูตรการสุ่มผลบีมมีไหม
ลองเดินรอบตัวมันสักสิบรอบพี่
เดินเดินรอบตัวมาสักสิบรอบด้วยนะมาแล้วครับมาแล้วปึ๊บ
อ่ะพี่ เอ้ยผมเห็นอยู่สุดใน TikTok พี่ skill ใส่มาทุกอย่างเลย
เฮ้ยสูตร TikTok ว่ะไหนไหนไหนเอาหน่อยดิก็คือใส่
เอาเลยไหม
skill ให้มันแบบว่าใส่ skill ให้ตัวขายของเนี่ยนะ
ใช่
เยี่ย โอเคสวย เอาให้ยั้งเอาให้ยั้งใส่ไปให้ยั้งใส่ไปเออเออ
เออหมดแล้ว
ยังไงแล้วเปิดมาจังหวะนี้สุ่มผล ทำกันแบบเร็ว
ผลควัน
ๆไหนได้ได้อะอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะเฮ้ยผล
สมอง
smoke เฮ้ยได้อยู่นะผลเนี้ยเจ
พี่สายโลเกีย
ดผลแรกว่าอีทเลยจังหวะนี้กินเข้าไปครับ เฮ้ยเหมาะสำหรับการฟาร์มอยู่นะเอาจริงหุ้ยไปวิ่งเราไปฟาร์มกันดีกว่าเนาะก็สำหรับวันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักห้าผลปีศาจนะครับประมาณนี้น่าจะประมาณนี้แหละมันจะได้ไม่น้อยเกินไปแล้วก็อ่าไม่เยอะเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยกว่าจะสุ่มได้แต่ละผลมันก็ประมาณสองชั่วโมงถูกไหมทุกๆสองชั่วโมงอ่ะทุกคนก็อารมณ์แบบว่าฟาร์มห้าสิบเวลผมก็ต้องไปนั่งหาแบบกินขนมขนมก่อนอีกสองชั่วโมงมาเจอกันอ่ะเอาจริงมันนานนะ
ได้พี่ผมนึกว่า
เชื่อ อุ้ยมันมันทำไมมันโดนน้อยจังอ่ะมันโดนแค่สองตัวเองเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงมันโดนสามอยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยบีมพี่ว่าถ้าเราอยากรวดเร็วบีมบีมไปลาก monster ฝั่งนู้นให้พี่ดีกว่าปะ
โอเคได้
<laughs> เขาเรียกว่า วิธีการฟาร์มอย่างรวดเร็วไงมันจะได้ไม่เสียเวลาครับทุกคนอ่าส่วน status เนี่ยก็เราอัพเป็นผลปีศาจเนาะเป็นไงนี่โอ้โหนี่มันบริการรับบินเวลชัดๆมีคนลาก monster ให้ด้วยมาครับมาครับมาครับลุมกันไว้ลุมกันไว้พ่อหนุ่มน้อยลุมกันไว้ลุมกันไว้โบะ อุ้ย
โอ้อย่างแรง
อุ้ย skill ดีว่ะโอ้ยอย่างนี้ห้าสิบเวลแรกคือแบบชิวๆแล้วผมว่าจริง โอ้โหแป๊บเดียว
ปาสามทีตายพี่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ลืมรับพี่พี่ลืมรับ quest ว่ะพี่
เกือบละ
ถ้ารับ quest มามันน่าจะง่ายกว่าป่ะมันน่าจะแบบได้เวลเร็วขึ้นเนาะ
ใช่ใช่พี่เวลมันจะอัพเร็ว
เฮ้ยทุกคนใครมีอะไรแนะนำผมได้นะเพราะว่า ผมเพิ่งเข้ามาในวงการของ Blox Fruits นะครับอาจจะแบบตกหล่นอะไรไปหรือเปล่าทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะฮะอ่าอุ้ยแป๊บเดียวเวลเก้าแล้วอ่ะบีม พี่ว่าเราสั่งเค
ไวจัด
เอฟ ซี มารอดีกว่าว่ะเดี๋ยวห้าสิบเวลแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันมันมันต้องเสียเงินเท่าไหร่อ่ะมันเสียเงินเท่าไหร่ในการที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะในการสุ่มผลปีศาจอ่ะเชื่อแล้วพี่จะเอาเงินจากไหนวะเนี่ยหกหมื่นมีอยู่เก้าร้อยจะตายเถอะ
อัพ quest เรื่อยๆพี่เดี๋ยวก็ได้เออถ้า
อืม โอเคได้เลยน้องชายพี่ ถ้าถ้าพูดถึงว่าผลปีศาจผลไหนที่มันรู้สึกว่ามันกระจอกบ้างในการฟาร์มมีเยอะปะ
ผลระเบิดผลปากีอะ
เฮ้ยผล ผลระเบิดไม่ดีเหรอ
ไม่รู้ว่ามันดีไหมอ่ะแต่แบบเขาบอกว่ามันกากสุด
อ่ะฮะ กากสุดในการฟาร์มเหรอ
ใช่พี่
ทำไม mastery มันขึ้นช้าจังวะ
นั่นสิพี่
โอเค
เออเท่าไหร่ละเออเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เวลสิบหกแล้ว เอาไงดีเรา
เอาสักยี่สิบไว้พี่ค่อยไป
โอเคได้
น่าจะไวนะ
เพิบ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  confirm ครับผม อุ้ยพี่บินได้ด้วยเหรอไอ้ผล smoke นี่บินได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ได้ได้พี่ก็กด
เจ็ด
F ค้างแล้วก็บินผ่านมันก็ตายแล้ว
เฮ้ยเท่ว่ะ
เออบินผ่านก็ตายแล้วพี่
เฮ้ยโคตรจ้าบอ่ะ
ฟาร์มง่ายจัด
คือว่าฟาร์มง่ายจริงว่ะ ฟาร์มวนอย่างนี้ไปเลยนะเจ็ด
ใช่พี่
เฮ้ย
โดนมาสี่ทีตาย
ก็สบายจังอ่ะเฮ้ยมันสบายเกินไปเว้ยผลเนี้ย
จริง
เออเวลไม่ค่อยขึ้นแล้วว่ะน้องเราไปฝั่งนู้นไหม
โอเคป่ะพี่ไปฝั่งนู้นเลยก่อนลิง
ไปฝั่งนู้นกันดีกว่า ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมกลัวคืออะไรรู้ป่ะทุกคนผมกลัวว่าผมจะไม่มีตังค์สุ่มเว้ย <laughs> ผมกลัวว่าผมจะไม่มีตังค์สุ่มตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บกล่องเก็บกล่องเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
เฮ้ยกล่องแรกๆสำคัญพี่เก็บไว้เลย
เอ อสามร้อยเนี่ย อ่ารับกอริลลาไปเลยครับผมกอริลลาอยู่ไหนวะ
ใช่พี่เราก็ได้เลย
มาแล้วมาแล้ว บุ้ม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  โอ้โหโคตรชิวโคตรชิว
เยอะมาก
โคตรชิวอ่ะ เยอะชิวเกินแล้ว skill อย่างแรงอ่ะทุกคน โอ้แต่แต่บินฟาร์มแม่งโกงจริงทุกคนบินบินฟาร์มโคตรโกงอ่ะ บินฟาร์มโกงจัดอันนี้ผมจะเอาเป็นผล เอาเป็นผลรัวๆไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบ skill แบบแรงๆรีบเคลียร์มอนอะไรเงี้ย สวัสดีครับพ่อหนุ่มเพชรสามกอริลลาคิงเวลยี่สิบเอารับได้แล้วนี่หว่า กอริลลาคิง
มันมี skill ด้วยนะระวัง
อ่ะฮะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พี่ไหวพี่ไหว รออะไรพี่ไหว
เฮ้ย มันมันชิวกันไปป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาต่อยมาต่อยมาต่อยเหรออุ้ย skill อย่างแรงอ่ะ แล้ว skill พี่แรงจัดแล้ว skill พี่แรงจัดน้อง skill พี่แรงจัด ว้า เย
อุ้ยเกือบตาย
้วู้ วู้ เกือบแตก เวลสามสิบแล้ว ถือว่าเวลหนึ่งถึงห้าสิบนี้ถือว่าเราได้ผลปีศาจดีนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปลุ้นในเลเวลต่อไปเว้ยว่าเลเวลห้าสิบเนี่ยเรายังจะดวงดีอยู่หรือเปล่า มาแล้วจะลิงกังปรับ สอง skill ตายเลยปะเนี่ย โอ้โห
มันจะตายแล้วพี่
ไม่ล้มไม่เป็นอุ้ย สู้เหรอฮะมึงสู้เหรอมึงสู้เหรอ เปลี่ยนก่อนแล้วเปลี่ยนก่อนแล้วเวลสี่สิบแล้วไปต่อไป
ใช่ พี่พี่นำเลย
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะสี่สิบแล้วจ้าหลังจากที่เราฟาร์มกอริลลามาอย่างยาวนานนะครับผม ไป ตอนนี้เราไปที่เกาะไหนเกาะเกาะบากี้ปะ
อ่าใช่พี่
มาแล้วเกาะบากี้แมปลงมารับ quest กันต่อครับผมเราเหลือประมาณอีกสิบเลเวลนะฮะโดยที่ เราน่าจะอยู่นี่กันยาวๆนะอีกสิบเลเวลนะครับผมเราก็จะไปสุ่มผลไม้ปีศาจผลใหม่กันนะแต่ว่าตอนนี้เรามีตังค์อยู่แค่หมื่นเก้าเอง มันจะพอปะวะบีมน้อง
นั่นสิพี่
เออมันจะพอปะเนี่ยพี่กลัวมันไม่พอว่ะ มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว บัม โว้โว้โว้เวล
เดี๋ยวสี่ห้าเข้าไปข้างหลังพี่
เวลสี่สามแล้วว่ะอย่างรวดเร็วมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยพวกทหารลูกกระจอก โอ้โหสอง skill แตกสอง skill แตกรัวๆฟาร์มเพลินจัดเรามีสองหมื่นสามแล้วผมมองว่ากว่าเราจะเวลห้าสิบใช่ป่ะเรารับ quest ส่ง quest นู่นนี่นั่นก็พอดีครับ เรียบร้อยเนี่ยสองหมื่นหกแล้วเวลสี่ห้ารับ quest ต่อไปมานี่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 รวมกันตรงนี้มารวมกันตรงนี้เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปนี่มันตีพี่ไม่โดนนี่หว่าไหวชิวไหวชิว ปัง โอ้ฟาร์มโคตรดี ฟาร์มแบบดีจัดจัด skill ไปโบะ skill สอง โอเคสวย โอ้โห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 เรียบร้อยสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ขาดอีกเวลเดียวเองว่ะบีม
ใช่เดี๋ยวได้บากี้ละ
ขาดอีกเลเวลเดียว ก็เดี๋ยวเราต้องเราจัดการบาร์กี้ก่อนใช่ป่ะเราค่อยไปตรงนู้นไหมหรือว่าหรือว่าเราจะไปสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วค่อยมาจัดการบาร์กี้ดีอะ
ฆ่าบากี้ก่อนอะไรพี่ได้เงิน
เออว่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พอนะทุกคน ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าไปรับได้พอดีเป๊ะ ไหน ไหน
ได้บ้างละ
เปิ๊บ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  อุ้ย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 แรงอุ้ยแรงอุ้ยแรงนะอุ้ยแรงเอื้อ ได้ครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้น้องได้ ได้เลย เฮ้ยนี่เราเสียท่าไปหรอวะเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่โดนไง มา มาอุ้ยแต่สอง skill ก็แรงแล้วนะ
ใช่
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มน้อย
มัน skill เดียวอ่ะพี่
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นโว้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  เฮ้ยมา
พี่
ยับมาหนาไว้ก่อนมีสี่หมื่นเก้าละสุ่มได้แน่นอน มาแล้ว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  ฟิว ผลต่อไป ใช้เงินทั้งหมดห้าหมื่นโอ้โหโอ้ใช้สามหมื่นเกือบไปแล้วกู
พี่
random fruit buy ได้อะไรมาน่ะไม่น้อง
ผลกิโลหรือเปล่า
เออว่ะใช่กิโลมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่สายโลเกียด้วย
ไปตายเลยแล้วมันฟาร์มได้ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่พอๆกับผลบอมอ่ะ <laughs> ผลบอมอาจจะดีกว่าด้วย
ไอ้เหี้ยกดอีทไปแล้วครับ จังหวะนี้ก็กินเข้าไปดีฮะ แต่เลยละกูโอ้ผู้ใหญ่เอ้ยผลกิโลไอ้สัส ทำอะไรได้อ่ะประเด็นคือมาทำอะไรได้บีมมาทำอะไรได้วะเนี่ย
ลองลอง skill กับลิงดูพี่ แค่นั้นอะไม่ตายด้วย
อะ อะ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 ไอตายเถอะ ไม่ เราไปยังไงไปเราเราต้องนั่งเรือแล้วว่ะบีม เราต้องนั่งเรือว่ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วนะฮะ
ใช่
ทุกคนแล้วคือ skill มันคืออะไรวะเนี่ยหมื่นโลสองหมื่นโลห้าหมื่นโลคือมันเป็นท่าเดิมใช่ไหมแต่แค่ damage เพิ่มขึ้น
ประมาณนั้นพี่
มามาเดี๋ยวลากอุ้ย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 ตีโคตรแรง ตอนแรกมาตีผมไม่โดนนะเว้ยตอนนี้มาตีแรงแล้วอ่ะเดี๋ยวลองลองดูดิ
ช่วยป่ะพี่
บอมเฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่บีมแรงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิไปดูดิไหวปะวะถ้าไม่ไหวเนี่ยจะต้องช่วยนะเนี่ยโอ้ยชีวิต
ช่วยดีกว่าพี่
มานี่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 บอมโอ้โห โอ้โหแล้วทุกครั้งที่ skill คือกูเกือบตาย กูจะตายทุกคนกูจะตายบอม โอ้โห
ผมต้องยืนแทงให้วะพี่
เอาว่ะเอาว่ะเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่อ่ะแล้วเมื่อไหร่กูจะตายอ่ะ
มันจะตายอ่ะ
รอก่อนรอก่อนน้องรอก่อนไหวได้ไหวได้เออเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงนะก็เป็นผลผลไม้ที่กากที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วแหละณตอนเนี้ย เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นมันก็ กูอยากเลเวลร้อยแล้วว่ะ กูอยากข้ามผลนี้ไปเร็วๆว่ะทุกคนกูไม่ไหวแล้วว่ะ มาแล้วเจ้าบากี้ บมโอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบ
แล้วมันกระเด็นด้วยนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่นานนิดนึงแหละบุ้ม <laughs> เมื่อไหร่จะตายอ่ะ บุ้ม โอ้ยโอ้ยมันปาดาบพี่ว่าน่าจะประมาณอีกประมาณแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม เอาสี่แล้วสี่แล้วเฮ้ยน่าจะหกว่ะหกเท่าบีมบอกว่ะ
ใช่
บุ้มถ้ามันไม่มีคนมาลากช่วยเดี๋ยวผมจะทำยังไงวะเนี่ย
ใช่ผม ตายอ่ะเหมือนกิโลฟาว
เชื่อ มึงดูดิว่ามันฟาร์มยังไงอ่ะบุ้ม ไหนลอง skill สองนี่ skill สองทำอะไรได้วะ
พี่พูดแล้วมั้ง
อาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่า บุ้ม
เฮ้ยไม่เหมือน
เฮ้ยเว้ยมันเท่ด้วยมันเท่เนี่ย
ไม่เหมือน
บุ้ม
มันกระเด็นไกลมากเลยนะเว้ยพี่
<laughs> เราไปกันเถอะมีมีอะไรสาระชิบหายเลยวะ รับอันแรกไปก่อน confirm มาครับผม skill แรก
มาแล้วพี่
โบะ
กระเด็นยังไกล
แล้วก็ skill สองโบะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ skill มันแรงด้วย skill มันแรงโบะนี่เป็นไงเป็นไงวู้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 ได้เรื่องอยู่ทุกคนได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ โบะ <laughs> เอาเรื่องจัดโบะมันก็ไม่ได้แย่ดีหว่ามันก็ไม่ได้แย่ดีหว่ามันก็พอได้อยู่นะ
เออมันพอได้พี่มันใช้ได้อยู่
เออ อ่าฮะ แปดสิบแปดแล้วปาบีมไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่ดีนะว่ามีคนลากอ่ะเพราะว่าไอ้ผลแรกเรามันดีนะผลสองเรา สุดๆเลยไว้ผลกิโลเนี่ย
เรือ
บม แต่ทำมันแรงไหมมันแรงนะว่ามันแรงไหมอ่ะมันแรงนะมันก็ได้อ่ะแต่คือแบบไม่รู้ว่ามันแปลกๆอ่ะ มาแล้วก็บมสวยครับน่าจะส่ง quest นี้ก็พอดีเก้าสิบนะครับแล้วเดี๋ยวเก้าสิบเราเปลี่ยนเกาะเลเวลร้อยปุ๊บเราก็ไปสุ่มผลปีศาจกันต่อ อย่าลืมนะครับทุกคนคอมเมนต์สูตรการสุ่มผลเอาไว้พี่หมูด้วยนะเผื่อ อี พี ที่สองเนี่ยเราจะมาเก็บเวลกันต่อนะฮะจะได้มีแบบว่าสูตรเอาไว้แบบสำหรับการสุ่มผลปีศาจดีๆไงเผื่อแบบได้ผลฟาร์มดีๆอะไรเงี้ยนี่เร็วมานี่เร็ว โบะ เรียบร้อยเก้าสิบเอ็ดครับผมไปไปเปลี่ยนกันดีกว่า
เฮ้ยผลปีศาจ drop พี่หมู
เฮ้ยตรงไหนอะ
สองพันสองพันเมตร
สองโอ้โหกูจะไปดีไหมเนี่ยสองพันเมตรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสุ่มเลยได้ไหม โคตรโกงเฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
อ้าว
เฮ้ย
หัวเรือพี่ขึ้นหัวเรือ
โอเค ครับเราจะไปดูผลปีศาจกัน เพื่อมันจะดีกว่าไอ้ผลกิโลไง
อืมผมมันจะดีกว่าพี่
เออเพื่อมันจะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันเหลือแค่สิบเวลเองอ่ะผมขอกินผลปีศาจที่มันดีกว่าเลยได้ไหม
ตาพี่โดนเลยตรงเนี้ย
เพิ่มเพิ่ม
อุ้ยผลแมกมา
ว้าวว้าวว้าววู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 น
พี่ ผลดีด้วย ดีเลี่ยหรือเปล่านี่ไงได้แล้วนี่ไง
ไง เออวู
ผลแมก้มา
เย่เราได้ผลแม็กมา แต่ถ้าจะเรียกว่าการสุ่มมันก็ไม่ได้ว่ะบีมแต่ว่าเราเหลืออีกสิบเวลว่ะเราใช้แม็กมาดีกว่า
ใช่
ไม่แต่ถ้าใช้แม็กมาพี่ก็ต้องไปเก็บ mastery ใหม่อะดิ
เอ้ยแต่แมกมาเก็บไว้เอาไงพี่
ถ้าอย่างนั้น
ได้นะ
เออก็ก็ใช้สิบเวลไปก่อนก็ได้นี่มาถ้างั้นบีม mastery ปะสิบเวลก่อนที่เราจะเวลหนึ่งร้อยเราก็จะไปสุ่มของใหม่กัน <laughs> มาแล้วมาแล้วซัดก่อนเลยบมอุ้ยอุ้ยเล็กอุ้ยเล็กบ้า บ้า
เอาเผื่อได้พักคุมเดินนะ
จริงน้องพี่ว่าพี่ต้องได้พาคุมแล้วบม
พี่เอาให้ถึงพี่
อ่ะแป๊บหนึ่งนะอาจจะนานหน่อยพี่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 ใส่ถึงเว้ยน้องแต่ว่ามันเบามากแป๊บหนึ่ง บุ้มวู้วู้จะตายแล้วจะตายแล้วทีเดียวอีกทีเดียว บุ้ม ว้า แบตเตอรี่สามสิบแต่ก็ไม่ได้ถึง skill สองอยู่ดีว่ะใช่เอ้ยแต่เราไปฝั่งนู้นเลยก็ได้มั้งก็ถือว่าก็ถือว่าเราเราได้ใช้อ่าผลแมกมานะครับขั้นเลเวลหน่อยละกันนะครับประมาณแปดเลเวลเนี่ย
โอเคเอ้ยมียากิ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วฟึบไหนลองลองใช้บนบกที่มันเป็นยังไงวะ เดี๋ยว
เนี่ยเวลาพี่ลองลองลงน้ำไปพี่ลองลงน้ำ
อ๋อนี่ไง
ลองลงน้ำพี่
ลองลงน้ำไปเรียบร้อยไอ้เหี้ยเลือดลดไม่หยุดเลยชิบหาย
ใช่หรอรถหรอ
โอ้โห เลือดกูนี่ลดไม่หยุดเลยเมื่อกี้ สโนแบนดิตรับมาครับ มันทำอะไรได้วะ
มันลดนะพี่เลือดมันลดเยอะนะเนี่ยพี่ดูดิ
บีม เอาเหรอ
มันวิ่งตามพี่เลือดมันลดเยอะมากเลยพี่ดูดิ
เอ อว่ะ
แล้วมันตีพี่ไม่ได้ด้วย
เย้เย้เย้โคตรคูลอ่ะโคตรคูลไอ้คูลอยู่นะ หมูกลับชอบ skill แรกว่ะ โอมโอ้แต่มันตายยากอ่ะ
ใช่
skill นี้ว่ะ
skill แน่แหละแรงจัด
<laughs> เรา skill นี้ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยดูแบบดู
แต่พี่คนนี้
chill กว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้เสียดายผลแมกมาจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนเขาแล้วอ่ะโอ้
ใช่ ผลที่แรงที่สุดในเกม
ย ใช่หรอมันแรงสุดเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่แรงสุดในเกมเลย
มาเร็วมาเร็วเจ้าพวกบื้อ ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย ปั๊บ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 แล้วก็พุ่งขึ้นแล้วก็ตบ
ตบ
อ้าวตบเร็วเกิน
ไม่ตาย
เอ้ยไม่เท่เลย อยู่เฉยๆน้องอยู่เฉยๆบูม ไป เวลหนึ่งร้อยพอดีเป๊ะป่ะบีมเราไปรอสุ่มผลกันดีกว่ามาดูดีกว่าว่ารอบนี้เราจะได้ผลอะไร มาละ ขอให้ได้ผลดีๆด้วยเถิดไปครับลุยคลิกปึ๊บปั๊บ กดแรนดอมไปจังหวะนี้ฮึบ โอ้โห สรุปบีมันคือผลอะไรนะไอเนี้ย
อ่าผลยางพี่
ผลยางยืดกดกินเลยละกัน
ใช่ใช่ผลยาง
แล้ว skill มันดีปะ
มันสามารถเอาไปเนี่ยใช่มัน
เฮ้ย
stun ได้พี่มัน stun ได้เห็นปะตัวผมจะ stun
เฮ้ย
ไหนเห็นปะ
แป๊บหนึ่งนะโอ้มันดูกระจอกจังวะ
ใช่ skill ยางปะวะ skill ยางปะไม่ใช่
มันใช่หรอ
ไม่ใช่แยกส่วนปะผลแยกส่วนเหรอ
ไม่รู้มันเกี่ยวกับผลช็อปอ่ะ
เฮ้ย ผลแยกส่วนแล้วพี่ผลบากี้ <laughs> แน่นอนเลยใช่ไหมเมื่อกี้ตัวมันขาดปะ
อุ้ย เออตัวมันขาด
ผลแยกส่วน
ใช่ใช่ใช่ตัวมันขาดออก
อ๋อ
โอ้ shit bro ไปบีมเราไปเวลดีกว่าอีกห้าสิบเลเวลสำหรับ
เราไปไหนนะพี่
part นี้ มันดูอ่อนแอมากเลยทุกคนแบบเอาจริงๆนะผมควรที่จะฟาร์มผลแมกมาจนร้อยห้าสิบแล้วก็จบ อี พี นี้ไปเลยดีกว่าเนาะเราไม่น่ามาสุ่มเลย
เออ
<laughs> ก็สำหรับ part นี้นะหลักๆน่าจะมีสามผลปีศาจนี่แหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะสำหรับเทคนิคการสุ่มผลยังไงให้มันได้ผลแบบเทพๆอะไรงี้ลองบอกพี่หมูได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะฮะสำหรับเปลี่ยนผลฟาร์มทุกๆห้าสิบเวล อี พี สองแอบอย่าลืมนะไปคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับเทคนิคการสุ่มผลฟาร์มนะครับ มาแล้วครับผมมับเข้าให้โอ้โหสองร้อยให้ตายเลย ให้ตายเลยชีวิตดีเอ้ยแต่มัน cooldown เร็วมัน cooldown เร็วมัน cooldown เร็ว
เหมือนต่อยธรรมดาพี่
เออยี่เบาจัดเลยอ่ะ ผมว่ามันผมว่ามันดูกระจอกกว่าไอ้ผลไอ้กิโลอีกนะ ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ากิโลมันยังดูเท่กว่าเยอะเลยอ่ะ เออมันมันก็ได้นะมันก็ได้ตรงที่มันตีไม่โดนนี่แหละมันมันตีไม่โดนอ่ะ
ใช่ดีกว่ากิโลนิดนึง
เออดีกว่าดีกว่าดีกว่ากิโลละ เงียบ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  ก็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 พอได้แล้วบีไหมพอได้แล้วน้องเอ้ย
ใช่
จริง
<laughs> พอได้จริง
เออพอได้แล้วไอ้เหี้ยดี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 อยู่นิดนึง
อย่างน้อยก็พูดแค่นี้แหละ
เออแต่มันก็ช้าไงพูดถึงอะ
ช้าช้าเลยแหละ
ช้าช้าเลยอ่ะช้าเลยอ่ะ เยติเยติพับ วู้วู้วู้มาแล้วมาแล้วบีมไหนพี่ลองใส่เดี่ยวมาดิพอก่อนพอก่อน
ระวังพี่มา
ว้า โอ้โหเกินสุดคำบรรยายว่ะทุกคน skill โคตรเบาเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองก่อนทุกคนดูนะทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะลองแบบว่าต่อยดู เงียบ โอ้โหสองร้อยก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันจะดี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  เงียบ เฮ้ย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 เขามาอยู่นะได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย
ปั๊บ ร้อย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะอีกสามสิบเวลเนาะอีกสามสิบเวลโว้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  เฮ้ยเราไปเมืองอื่นได้แล้วเหรอเอ้ยไปไปไป
ไปไปไป
มารีนฟอร์ดมารีนฟอร์ดไปเร็วน้องไปได้เวลาเปลี่ยนเกาะ
โอเค
ไหวไหวอีกสามสิบเวลอีกสามสิบเวลบีมเราจะอยู่กับผลนี้แค่สามสิบเวล
อีก
เราไหวเราไหวคิดว่าแบบอึดใจนะอึดใจเพียงแค่อึดใจ
โดนเลย
ตีโดนปะวะ เฮ้ยตีไม่โดน
โดนดิพี่ ใช่หรอ
เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน
เฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ตีไม่โดนแค่มันตีไม่โดนพี่ก็อุ่นใจแล้วถึงแม้ว่า skill เราจะเบานะครับแต่อย่างน้อยศัตรูก็ตีเราไม่โดนเว้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่รวมกันรวมกัน แพบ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 เฮ้ยแรงอยู่นะมันก็พอได้อยู่หรอมั้ง ฟิว ไอ้เหี้ยกูต้องต่อยกี่อีกี่หมัดวะเนี่ยเดี๋ยวตายเนี่ย นี่กระดาษแบบปรับโอ้โหนี่กระดาษมีคนช่วยแล้วนะทุกคนแล้วมึงลองคิดดูว่าถ้าเล่นเองเนี่ยมันจะขนาดไหนมับโอ้โห ไอ้ตายเลยเฮ้ยมี skill สามด้วยอุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ ว้า ไอ้ตายเด้ออย่า skill สามนี่ มันมัน skill สามมันดูงองแงงจังวะ อันดับแรกอันดับอันดับแรกเป็น skill นี้ก่อนเฮ้ย แล้วก็รวบ ไอ้ตายเลย
คือมันมันนะแต่เบา
เออ skill มันแบบมันมันมันดีอะ เบาเบา เฮ้ย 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 skill skill มันดีว่ะแต่ว่าไม่เบาจริง น่าจะบอสนะ มามาว้า
อุ้ย
ว้า มาตีทีเดียว ได้เจอหมัดรัว ให้ตายเด้อได้รอกูแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอซัดกับมันเองดูนะดูนะ
อ่าพี่
ย่าสามร้อยโอ้ยโอ้ยมันเอาจริงไอ้บอยนี่มันเอาจริงเฮ้ย อุ้ยจุบลบนี่เป็นไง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 แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงแดงแล้วแดงแล้วเอื้อ นี่ไง นี่ไงก็เข้ามาดิครับก็มาเข้ามาดิครับ
ได้พี่
สู้กับแบบมวยรุ่นๆโอ้โหโอ้โหจะตายเลยจะบัดรั่วจะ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 
เดี๋ยว อ้าวทำไมผมได้ item มาเนี่ยเป็นผ้า
มีผ้าคลุมไหมผมไม่มีผ้าคลุมเลย
ผมได้ผ้าคลุมมา
ใช่หรอ
ใช่
ว้า มา มาบเขาให้มาบเขาให้ แล้วรัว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 แล้วเตะออกนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามา
เต็มอะ
เฮ้ยอะไรอะ skill อะไรอะ แป๊บนึงนะบิวอยู่ไปตีมันบิวไปตีมัน
พี่พุ่งเข้าไปหามันอะ
skill อะไรวะ อ๋อ skill บิน
เออใช่มันเป็น skill บินพี่
เอ๊ะมี skill บินด้วยเหรอโอ้โหแล้วก็ไม่บอกแล้วบินเข้ายังไงเนี่ยบินเข้าไปสิ บินเข้าไปสิ โอ้ยมามาสู้กันแบบรุ่นๆสู้กันแบบรุ่นๆเตะออกหนีเขามาว่ะเขามา step เขามานะเว้ยพี่บอกก่อน step เขามารอรอรอดูดูปั๊บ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 
ได้
ยา
เนี่ยอัพพอดีมา
ทำไมกูไม่ได้ผ้าคลุมวะ อ่ะเฮ้ยมันสุ่มได้หรือยังวะ ไปเลยบินปั๊บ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 
จะได้อะไรครับ
เหมือนเฮลิคอปเตอร์ดีว่ะอ่ะ ก็ในเมื่อผมเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสุ่มได้นะครับเหลือประมาณชั่วโมงยี่สิบสามเฮ้ยทำไมมันเหมือนเวลาแรกเลยเลยวะผมก็เลยกล่าวว่าก่อนที่เราจะปิด อี พี นี้ไปนะครับเราจะให้น้องบีมนะครับเป็นคนสุ่มให้ปาบีมมีเทคนิคไหม
มีมีมีพี่อ่าให้ให้ยืนบนหัวมัน
ให้ยืนบนหัวมัน ยืนบนหัวยืนบนหัวกระโดดสามที
เออหนึ่งสองสาม
จริงไปลุย
ได้อะไร
ขอแบบผลตึงๆอ่ะ เหี้ยมึงขำมามึงขำมาแต่ไกลเลยอ่ะ
สปินพี่
มันคือผลอะไรวะน่ะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูคุ้นรูปมันมากเลยอ่ะมันคือผลอันแรกเลยป่ะ
ใช่ <laughs>
เหี้ยมันคือผลอันแรกในร้านค้าทุกคนโอ้ยตายเลยนี่มันผลกากที่สุดในเกมนี่หว่า ใช่ไหม
โอ้
นี่มันคือผลไม้ที่กากที่สุดในเกมนี่จะบ้าโอ้โหมึงดูดิไอ้เหี้ยมือเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยมาเป็นพัดลมเลยชิบหาย
แต่ละเวลพี่ยิ่งยิ่งแบบว่ายิ่งเวลสูงดูได้แต่ละอย่างดีผลน่ะ
เออมึงดูมึงดูมือมาดิปับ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 กูจะบ้าตายครับน้องพอวันนี้พอเจอกัน อี พี หน้ารู้เรื่อง